อ่ะสวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ อันนี้เป็นกล่องจากบริษัท เซเว่น ซี ก็คือว่ามันมันเป็นกล่องสุ่มครับ ที่บริษัท เซเว่น ซี นะครับ เขาจัด กิจกรรมขึ้นนะครับ อันนี้เป็นกล่องสุ่ม เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันนะ ก็ ราคากล่องนี้นะครับก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ รวมส่งเลยนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ มันคือกล่องสุ่มนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปใน ไลน์ ครับ ไลน์ ของ เซเว่น ซี แล้วเราก็ ไปสั่งเลยครับ บอกว่าเราอยากได้กล่องสุ่มหนึ่งกล่องนะครับ เขาก็จะ ส่งเลขบัญชีมาให้เรานะครับ แล้วก็โอนไปเลย โอนไปเลยปั๊บเรียบร้อย แล้วก็ส่งที่อยู่ไปนะครับ เราก็รออยู่ที่บ้านเลยนะครับ มาเดี๋ยวเปิดกันเลยนะครับ ผมจะ ได้คุ้มไม่คุ้มนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดเลยปุ๊บ โหได้หมวกเลยครับอันแรกได้หมวกเลยนี่ครับ ได้หมวกหนึ่งนะ อ่าอะไรวะเนี่ย อันนี้ได้เสื้อโอ้ สองอย่างนะ หมวกกับเสื้อนะครับ อันนี้เป็นโย โยซูรินะครับอันนี้ โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะไรนะผมนึกว่าบีฟีตอนแรก ไม่ใช่นะครับนี่มันเป็นใบพัดอยู่ข้างหน้านะ เออเหยื่อติดใบพัดอยู่ข้างหน้า เป็นของไอ้นี่นะ Lucky Craft นะ ต่อไป อ่าได้โยอีกตัวหนึ่ง โย สามจุดศูนย์ เหยื่อ micro jig นะครับ ยี่สิบ กรัม เหยื่ออะไรวะไม่รู้ มันเกินราคาแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเอาราคาป้ายมารวมกันเนาะ มันก็เกินราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้หัว jig ครับ สองอัน สองแพ็คนะครับ อันนี้อะไรวะ อันนี้ที่ติดโทรศัพท์นะครับ อ่า อันนี้สาย พี อี ครับ ยี่สิบแปด ปอนด์ครับ เป็นของโอคุม่านะครับ P สาย พี อี ของโอคุม่า นะครับ น่าจะ ตกปลาช่อนอะไรได้นะ ขนาดนี้ เออ ขนาดเส้นกำลังพอดีเลยครับ เอาไว้ตกปลาช่อนได้ ยังไม่หมด อือหือ นี่เหยื่ออีกแล้ว เหยื่ออีกแล้ว เหยื่ออะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นแคลงครับ แคลง ต่อมา นี่ได้ อย่างวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย ไอตัวใส่ข้อเหวี่ยง สำหรับทำ spinner ต่อมา เป็นหนอนยาง หนอนยางของยี่ห้ออะไรไม่รู้ นะเออพอดีเลยเล่นเท็กซัสพอดีเลย ยังไม่หมด นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นปลายางครับ ปลายางแบบมีลิ้น นะครับ มีลิ้น แล้วก็มีแถมอันนี้ด้วย แถม อ่า เบ็ดมาตัวหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนไงตัวนี้ นี่ made Japan อันสุดท้ายก็เป็นเหยื่อยางอีก อันนี้ สองจุดห้า นิ้วพอดีเลยวะ เอาไปเกี่ยวพวกเท็กซัสอะไรเงี้ยเดินหนอนได้เลย หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ แต่ว่าดูจากมูลค่าของแล้วผมว่าน่าจะเกิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่า หนึ่งพัน บาทนะ คิดเอาก็ ไอ้สองตัวนี้ก็สองร้อยใช่ไหม เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยละ เก้าร้อย อันนี้เจ็ดร้อย พันหกละ อันนี้หกร้อย สองพัน สองพันสองอ่ะ ตีไปร้อยหนึ่ง สองร้อยห้าสิบละกัน สองพันห้า สองพันหก สองพันหก ไอ้สองซองนี้เขียนซองสองร้อย อ่ะ ตีไปสองร้อยกัน สองพันหก สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันแปดละ อันนี้ร้อยหกสิบ ตีไปร้อยไง สองพันเก้า อันนี้ตีไปร้อยไง ตีไปร้อยไง สามพัน อันนี้ อันนี้สาย พี อี ผมว่าน่าจะมีสัก สักสองร้อยป่ะ สามพันสอง อันนี้อะไรวะ อันนี้ที่ติดโทรศัพท์ไม่คิด นะครับ ไม่มีมูลค่าแล้วกัน ส่วนหมวกกับเสื้อนี้ก็ มันประมูลราคาไม่ได้นะ อันนี้เนาะ เออ มันเป็นแบบ มันของ limited เขาอะ เออ แล้วไซส์ แอล ด้วยมันใส่ได้ด้วยไง เออ อันนี้หมวก นะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีมูลค่าแล้วกัน สรุปก็คือรวมๆแล้วอะ ของที่ผมได้นี่ก็คือมูลค่ามันมากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ผมจ่ายไปนะครับ ของเขาก็จะมีถุงสุ่มด้วยนะครับ ถุงสุ่มก็จะเป็นเหมือนถุงผ้า เหมือนถุงผ้าครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ แล้วก็กล่องสุ่มราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ แล้วก็มี มีกระบอกสุ่มด้วยนะ คือ คือเป็นคัน คันเบ็ดอย่างเดียวเลยครับ อันนั้น อันนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ พร้อมส่งคันเบ็ดผมก็เยอะแล้ว ผมไม่อยากได้คันเบ็ดแล้ว นะครับ ส่วนไอ้ถุงสุ่มเนี่ยผมว่ามันต้องมี มีแต่พวกเหยื่ออะไรเงี้ย นะครับ ผมก็เลยเอากล่องมา ผมคิดว่า เอ้ย ผมน่าจะได้ลอกสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ผิดคาดครับ ไม่ได้ลอกนะครับ ได้เท่านี้ ได้พวกเหยื่อ พวกสายอะไรก็ยังดีนะครับ อ่า นะครับ ก็คือกล่องสุ่มนะครับ สนุกสนุกนะครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ใครใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ไปที่ร้าน เซเว่น ซี ได้เลยนะครับ ก็ไปแกะตรงนั้นได้เลยลุ้นตรงนั้นได้เลยนะครับ สมมุติใครอยู่ไกลๆ ไม่สะดวกไปก็ทำแบบผมครับ โอนตังไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องส่งของมาให้เรานะครับ ราคามันรวมจัดส่งแล้วนะ เออ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ